เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ผมอัพ max เลยละกันนะผมสำหรับตัวของแอมิเลีย ตอนนี้ผมก็ตีบวกทางด้านของแอมิเลียเป็นทางด้านของ9ดาวบวก3เวล175เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถ้าผมไม่ฟาร์มวัตถุดิบไว้นะผมผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID หลักอีกเช่นเคยนะผมก็หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วนะผมสำหรับหน้าต่าง ID หลักตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั้นตัวของแอมิเลีย max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตัวของแอมิเลียนะผมตอนนี้ผมได้ตีบวกศักยภาพให้มันถึง 1,300 แล้วนะผมอนาคตอันใกล้นี้ผมจะตีบวกศักยภาพให้มันถึง 2,000 แน่นอนนะผมก็ เป็นตัวแบกของผมนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปรีวิวกันที่ด่าน stat หลักกันก่อนนะผมก่อนที่เราจะมาอ่าน skill แล้วก็อัปเกรดเป็นทางล่างของ9ดาวนะผมว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะผมสำหรับตัวของแอมิเลีย ก็หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะผมว่าวิธีการทำ bug ทำยังไงหรือว่าการทำแบบ bug คี bug อะไรนะครับผมก็หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแต่วันนี้ผมจะมารีวิว skill คร่าวๆนะผมสำหรับตัวของแอมิเลียว่าถ้ามันไม่มี bug มันเก่งไหมและมันใช้งานดียังไงนะผมสำหรับตัวนี้ถ้า bug มันหมดไปแล้วมันยังเก่งอยู่ไหมหรือว่าใครที่มองว่าไม่เก่งยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมส่วนตัวผมมองว่ายังไงก็เก่งนะผมเพราะว่า skill พื้นฐานพอๆกับเจสสิก้า Necromancer เลยนะผมแล้วก็มันแตกต่างกันตรงที่ เจ็ตแสงมี buff อมตะแต่ตัวนี้ไม่มีนะผมถ้ามีน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่โกงพอสมควรเลยนะผมเดี๋ยวผมซูมนะผมว่า damage มันจะหนักแค่ไหนนะผมดูนะผม นี่โอ้โห นี่นะผม ก็ damage ก็น่าจะประมาณ5ทีถึง6ทีตายนะผม2ที3ทีเกินครึ่งหลอดนะผมก็ถือว่าหนักพอสมควรนะผมประมาณ4ทีถึง5ทีก็น่าจะตายแล้วนะผมสำหรับบอสด่านนี้นี่ไม่มี buff คีแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ทางด้านของ เขาจะเรียกว่าทำ bug มานะผมผมไม่ได้ทำ bug มานะผมคร่าวๆประมาณนี้ละกันสำหรับตัวของแอมิเลียนะผมเดี๋ยวเราไปทำการสลับและยัดกบให้มันเป็นร่างแบบ9ดาวบวก3กันเลยนะผม ก็ มาทำการสลับกันเลยนะผมสำหรับตัวของแอมิเลียในที่สุดนะผมตัวของแอมิเลียผมก็ได้เป็นทั้งร่างของ9ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็วัตถุดิบอะไรของผมค่อนข้างที่จะมีเยอะนะผมถ้าเป็น ID หลักเพราะว่าค่อนข้างที่แบบขยันฟาร์มมากๆเลยนะผมมาสลับเป็นร่าง9ดาวก็จะได้ความสามารถ9ดาวมาด้วยนะผมมาโอ้โหได้ความสามารถดีซะด้วยนะผมได้ความสามารถ Last Attack นะผมผมไม่ต้องเสียตั๋วรีแล้วนะผมสำหรับตัวของ แอมิเลียเดี๋ยวเราไปทำการตีบวกแอมิเลียแล้วมาอ่าน skill คร่าวๆของตัวแอมิเลียกันเลยนะผมการอัปเกรดทางร่าง9ดาวของคู่เทพเขาได้ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะผมสำหรับใครที่เปิดได้ร่าง ultra หรือร่างปกติไม่ต้องซีเรียสแล้วนะผมว่าถ้าปั้นปุ๊บจะไม่ได้กบฟ้าเพราะว่าเขาออกไปแล้วเขาทำให้คู่เทพได้เฉพาะกบม่วงเท่านั้นนะผมเดี๋ยวเรามาทำการตีบวกแอมิเลียกันเลยนะผมสำหรับ ID นี้ผมน่าจะเก็บ ruby ไปค่อนข้างที่แบบเยอะพอสมควรแล้วค่อยมาเปิดกบนะผมเพราะว่าถ้าเปิดทีละ200 ruby ผมว่าโอกาสออกมาค่อนข้างที่จะน้อยนะผม ไปที่ลีโอนาร์ดนะผมมาเพราะว่าผมได้ทำการเก็บไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมสำหรับลีโอนาร์ดปกติวันที่ผมตีบวกเป็นวันอาทิตย์นะผม ผมแนะนำว่าใครที่จะปั้นเรนเจอร์9ดาวควรปั้นไม่วันศุกร์เสาร์ก็อาทิตย์นะผมผมก็มีทางด้านของด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมฟาร์มมาถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะครึ่งเดือนแล้วนะผมสำหรับลีโอนาร์ดแบบนี้น่าจะมีเฉียดเฉียดเกือบ100ตัวได้อยู่นะผมสำหรับลีโอนาร์ด ID นี้ก็จะปั้นจนกว่าจะถึงเลเวล175เลยนะผมสำหรับตัวของแอมิเลียเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป อีกทีนะผมว่าตัวของแอมิเลียปล่อยตัว1วิจะแรงขนาดไหนหรือว่าใครที่อยากเห็นเร็วๆนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์มานะผมก็ขอสัก50ไลค์ละกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาทำการรีวิวแอมิเลีย1วิแบบไม่ใช่เกียร์แบบกระจอกงอกง่อยนะผมย้ำไว้เลยว่าไม่ใช่เกียร์แบบอ่อนด้อยนะผมผมจะใส่เกียร์ดีๆให้มันเลยนะผมสำหรับตัวของแอมิเลียเพราะว่าผมจะเอาไปตีใน PVP ให้ดูด้วยนะผมตอนนี้ผมตีบวกมาเวล156แล้วนะผมค่อนข้างที่ยาวนานพอสมควรเหมือนกันใครที่อยากจะอัพ9ดาวจริงๆนะผมแนะนำว่าควรมีลีโอนาร์ดแบบนี้หรือว่าไม่ก็ เป็นตัวจุตินะผมส่วนตัวผมมองว่าแค่2ชนิดนี้มันจะกินวัตถุดิบไม่ค่อยเยอะนะผมตอนนี้ผมก็อัพถึงเลเวล160เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ค่อนข้างที่แบบขึ้นไวพอสมควรเลยนะผมถ้าเลือกวันอัพได้เหมาะเหม่งนะผมสำหรับวันที่ผมเลือกอัพก็เป็นวันอาทิตย์ก็ถือว่าทุกอย่างมันเพิ่มทุกอย่างเลยนะผมสำหรับวันอาทิตย์ ก็ ruby ได้มาใครเปิดได้อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้นะผมสำหรับคลิปที่แล้วนะผมได้เปิดเกียร์โคราโบรอบนี้ไปนะผมใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูกันได้ตรงมุมขวาตัว i ได้เลยนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผม แล้วก็ใครที่ได้อะไรหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมได้นะผมเพราะว่า เพิ่มโอกาสคู่เทพมันน่าจะมาอีกนะผมเร็วๆนี้แหละนะผมน่าจะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ27 28นะผมประมาณเดือนนี้ก็น่าจะมีเพิ่มโอกาสคู่เทพมาอีกนะผมตอนนี้ผมตีบวกไปน่าจะเยอะแล้วนะผมสำหรับลีโอนาร์ดผมก็เสียไปไม่ต่ำกว่า50ตัวแล้วนะผมสำหรับตรงนี้ ก็โอ้โหเหลือนิดเดียวเองนะผมขนาดผมฟาร์มมาแบบอย่างเยอะนะผมตอนนี้ก็ถึงเลเวลแค่168เองนะผมคนดูดูไว้นะผมการตีบวกมันค่อนข้างที่กินวัตถุดิบค่อนข้างที่จะเยอะนะผมขนาดผมแบบโอ้โหผมใส่ขนาดแบบนี้เลยยังไม่ได้เลยนะผมเดี๋ยวก็จะเอาตัวแบบที่ไม่ค่อยได้ใช้ยัดเข้าไปนะผมก็เดี๋ยวก็น่าจะ max แหละเร็วๆนี้ นะถ้าผมจะไม่ผิดเอเคียวโคบี้ผมน่าจะอัพไว้เยอะนะผมผมก็ไปฟาร์มลูกแก้วศักยภาพด้วยแล้วก็ฟาร์มไอแบบนี้ด้วยนะผมเพราะว่ามันจะได้ EXP แล้วก็ทางด้านของ ลูกแก้วศักยภาพมาค่อนข้างที่เยอะนะผมตอนนี้ก็น่าจะบวกไป170แล้วนะผมเดี๋ยวก็จะตีบวกไปเรื่อยๆนะผม ก็อยากให้มัน max เร็วๆนะผมเพราะว่า ID หลักกว่าจะเปิดได้ก็ค่อนข้างที่ยาวนานพอสมควรเลยนะผมสำหรับ ID หลักผม ถ้าจำไม่ผิดเกลือมาเอาจริงๆนะผมถ้านับเป็นโคลาโบเกลือมา6โคลาโบติดนะผมที่ไม่ได้คู่เทพแล้วก็ถ้าเอาแบบตามตรงหรือว่าเอาที่เกลือแบบจริงจังก็เกลือประมาณ1ปีฮะ1ปีกับอีก2เดือนนะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ ID หลักที่เกลือมานะผมก็ ค่อนข้างที่จะเกลือแบบยาวนานมากนะผมแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ผมจะเปิดได้อีกไหมสำหรับ ID หลักโอ้โหเลเวลแค่171เองนะผมตอนนี้ยังไม่ max เลยนะผมสำหรับเจสสิก้านะผมจะไม่ผิดน่าจะ P100 หรือยังน่าจะ P100 แล้วนะผมสำหรับเจสสิก้าเดี๋ยวก็เอามาตีบวกให้หมดเลยนะผม ก็สำหรับวัตถุดิบนะผมใครที่มองหาวัตถุดิบในการอัปเกรดก็ควรที่จะมีขนนกไว้นะผมสำหรับใครที่หาขนนกไม่ได้หรือว่า แบบขนนกหายากนะผมอย่าลืมไปดูคลิปนะผมที่ผมได้สอนทำ ทางด้านของขนนกนะผมสอนหาขนนกก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะผมตรงมุมขวาตัวไอเลยนะผมสามารถย้อนไปดูกันได้โอ้โหตอนนี้ผมตีบวกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแต่ไม่ max สักทีนะผม เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ผมอัพ max เลยละกันนะผมสำหรับตัวของแอมิเลีย ตอนนี้ผมก็ตีบวกทางด้านของแอมิเลียเป็นทางด้านของ9ดาวบวก3เวล175เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมถ้าผมไม่ฟาร์มวัตถุดิบไว้นะผมผม น่าจะโดนหนักกว่านี้นะผมตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 7.9 ล้านพลังชีวิตอยู่ที่ 95 ล้านนะผมสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่เยอะเลยเดี๋ยวเราไปดู status เบื้องต้นกันก่อนพลังโจมตี 3.5 ล้าน max ก็ไม่รู้นะผมว่าจะเพิ่มเท่าไหร่พลังชีวิตเกือบ10ล้านเลยนะผมสำหรับตัวของแอมิเลียถ้าอัพ max ก็น่าจะ10ล้านนะผมใครที่อัพเป็นร่าง9ดาวผมว่าควรจะมีเกียร์ลดแร่2จุดขึ้นไปนะผม แล้ว สำหรับ ID ผมทำไมผมถึงใส่ตอนนี้ใส่แค่จุดเดียวนะผมเพราะว่ามันยังมี buff เดือนอยู่นะผมถ้าหมด buff เดือนไปผมก็น่าจะเอาทางด้านของชุดฮาโลวีนมาเปลี่ยนให้สำหรับเกียร์ช่องกลางนะผมก็ สำหรับตัวนี้ยืนจุด 410 ก็เป็นกลุ่มจุดยืนที่แบบหลบ skill จากระยะยืนได้ค่อนข้างที่แบบชิลมากนะผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ cooldown skill ค่อนข้างที่จะต่ำใน skill ที่1นะผมcooldown อยู่ที่8วิแล้วก็เป็น skill ที่ใช้งานค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมสำหรับตัวของแอมิเลีย ก็ โอ้โห cooldown Ranger ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่แล้วด้วยนะผมskill ที่1ของแอมิเลียนะผมเป็นการ เป็นราตรีสวัสดิ์นะผมมียกเลิกอมตะห้ามใช้ทักษะแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000% นะผมก็ถือว่าเป็น skill ที่หนักแล้วก็มี bug ด้วยตอนนี้ใครที่ยังมีใครที่มี Ranger ตัวนี้แล้วยังไม่ได้อัปเกรดเป็นทางด้านของ hyper ก็อย่าลืมอัพเป็นร่าง hyper มาใช้งานกันนะผมเพราะว่าความสามารถอยู่ที่ร่าง hyper กับร่าง9ดาวเท่านั้นนะผมนะ skill ที่2เป็นการเพิ่มต้านทักษะเพิ่มหลบทักษะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตในพื้นที่นะผมมา 60% เท่ากันหมดเลยแล้วก็นานถึง7วิด้วยกันนะผม skill heal ตรงนี้เป็น skill heal หมู่แล้วก็ heal ต่อเนื่องเป็น skill ที่ดูดีมากๆนะผมมีต้านมีหลบก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็ความสามารถไฮไลท์คือชะงักเมื่อออกปฏิบัติการของสายว่องไวนะผมศัตรูที่เป็นสายว่องไวของฝ่ายตรงข้ามจะถูก stun ทันทีนะผมเมื่อ Ranger ตัวนี้ออกปฏิบัติการเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวความสามารถนี้แบบฉบับแบบเต็มที่เลยนะผมสำหรับความสามารถ9ดาวผมก็ได้ทางด้านของ Last Attack มาซึ่งเป็นความสามารถที่ดีที่สุดในความสามารถ9ดาวของ Ranger ตัวนี้นะผม ก็ถือว่าแจ่มพอสมควรเดี๋ยวเราไปรีวิวด่าน stage หลักด่านบอสที่เราตีเมื่อกี้นะผมสำหรับร่าง hyper ตะกี้ผมตีคร่าวๆมันก็ค่อนข้างที่จะหนักนะผม ก็มาดูกันว่าถ้าเป็นร่าง9ดาวบวก3มันจะหนักไหมหรือว่ามันจะเบากว่าปกติตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ตัว buff คิหรือว่า buff โกงนะผมสำหรับความสามารถ buff โกงเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวอีกทีในโหมด PVP นะผมเพราะว่าด่าน stage หลักมันคงจะผ่านง่ายกว่าPVP นะผมPVP ผมว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวความสามารถแล้วก็รีวิวแบบเต็มที่เลยนะผมสำหรับตัวของแอมิเลียดูนะผมตอนนี้ไม่มีคีนะผมย้ำว่าไม่มีคีมีแค่ splash นะผมสำหรับตัวของแอมิเลีย ก็เพื่อนเอาทนายมาช่วยสำหรับ damage ก็ น่าจะแรงอยู่นะผมหนึ่งทีเกือบครึ่งหลอดนะผมถ้า2ทีโอ้โห3ทีหายนะผมสำหรับตัวนี้ยังไม่มีเกียร์อัปเกรดธาตุนะผมสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยสำหรับตัวของแอมิเลีย ก็เดี๋ยวตอนนี้มันไม่เห็นผลชัดเจนนะผมขอเล่นตามใหม่เลยละกันเพราะว่า เพื่อนเอาตัวของทนายมาช่วยเดี๋ยวผมขอขยับไปที่ด่าน 408นะผมซึ่งเป็นด่านที่บอสค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็ตีแรงมากๆนะผมสำหรับตัวไหนที่ไม่ผ่านด่านนี้ได้ก็แปลว่าตัวนั้นไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะผมมาดูกันว่าแอมิเลียจะเก่งแค่ไหนนะผมตอนนี้แอมิเลียผมใช้แร่อยู่ที่861ก็ถือว่าใช้งานได้ทั้งหมด buff เดือนไปผมว่าน่าจะต้องหาเกียร์มาใส่ให้ไหมนะผมดูนะผม skill ของแอมิเลีย ก็ค่อนข้างที่แบบออกแบบสวยงามมากแล้วก็แถมยังไม่พอน่ารักด้วยนะผมสำหรับตัวของตัวละครตัวนี้นะผม มีการข้ามนะผมมีการข้ามระดับ2อ่ะ2นะผมตอนนี้ผมเห็นแค่ข้าม2แล้วก็ข้าม1ไม่เยอะไปกว่านี้แล้วสำหรับตัวของเลมผมเห็นการข้ามเหมือนกันผมน่าจะข้าม1นะผมสำหรับตัวของเลม ก็ดูนะผมอ่ะขนาดนี้ยังไม่มี buff แบบ bug นะผมอ่ะก็คือมันไม่มี buff ของที่ใส่สายว่องไวนะผมก็แรงขนาดนี้นะผมถ้ามี bug มันจะขนาดไหนนะผมแถมตัวนี้ ยังเป็นตัวที่น่าจะเอามาติดทีมผมแบบยาวๆด้วยนะผมแล้วก็น่าจะติดเบต้าตำนานแบบหลายเดือนพอสมควรเลยนะผมสำหรับตัวของแอมิเลีย สำหรับ bug ตัวนี้ก็หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าให้วางว่องไวไว้ในทีมสำหรับทีมของผมส่วนใหญ่จะเป็นเรนเจอร์ว่องไวซะส่วนใหญ่นะผมอ่ะผมก็เลยได้เปรียบทางด้านของตรงนี้ไปนะผมอ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวปล่อยตัว1วิแล้วก็เอาไปถล่ม PVP โดยใช้แค่ไม่กี่ตัวนะผมว่าตัวนี้มันจะแบกลีกผมขึ้นแบบสูงไหมนะผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวก็จะมาเปิดกบตามล่าเหมือนกันผมก็อยากได้แอมิเลียร่าง9ดาว max เหมือนกันนะผมสำหรับตรงนี้ ก็คร่าวๆแล้วตัวของแอมิเลียค่อนข้างที่สวยงามแล้วก็เป็นตัวที่เก่งแบบน่าจะยาวนานพอสมควรเลยนะผมเพราะว่าเนื่องจาก skill ค่อนข้างที่แบบ ผมจะพูดยังไงผมอะ skill มันใช้งานดีอยู่แล้วถึงมันจะโดน nerf แค่ไหนมันก็ยังใช้งานดีนะผมอะก็หลายๆคนก็สงสัยว่ารีวิวผมทำไมขึ้นเร็วจังนะผมก็ได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะผมอะตอนนี้ก็น่าจะหลายวิวพอสมควรนะผมคลิปนั้นก็มีคนสนใจมากๆเลยนะผมก็ขอบคุณจริงๆนะผมอะที่สนับสนุนช่อง isunfunny นะผมอะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวแอมิเลียคร่าวๆเพียงเท่านี้ละกันนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมอะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ